สวัสดีครับลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับ ถังฉีดพ่นสเปรย์ AIROFOG จากประเทศเยอรมันนะครับก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องของ ถังฉีดพ่นสเปรย์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบภายในเครื่องนะครับ ก็จะมีถังมีหัวฉีดมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเอาไว้ต่อกับตัวพ่นนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นสายสะพายพร้อมกับอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนในเครื่องนะครับ ครับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ ผลิตจากสแตนเลส เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ ซึ่งเป็นสแตนเลสที่ ถือว่าดีที่สุดในโลกเลยก็ได้ครับ มีคุณสมบัติแข็งแรง โดยสารเคมีเนี่ยจะไม่สามารถ กัดหรือว่าทะลุออกจากถังได้นะครับซึ่งต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆเนี่ยบางทีใช้ไปนานๆเนี่ยจะเกิดอาการถังรั่วแทงรั่วเคมีกัดแต่ตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสเกรดดีเกรดแท้เลยนะครับซึ่งจะไม่มีปัญหาสารเคมีกัดถังเลยนะครับ ครับตัวเครื่องก็จะมา พร้อมกับ ที่วัดแรงดันครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราสูบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแรงดันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับปล่อยลมเวลาที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ดึงเพื่อให้ลมในถังออกนะครับ ส่วนตัวนี้ ทำจากทองเหลืองครับสนิมไม่ขึ้นฮะมาพร้อมกับตัววัดสี่ระดับหัวพ่นสี่ระดับด้วยกันครับก็จะมีหัวพ่นใหญ่หัวพ่นเล็กแล้วก็หัวพ่นละอองฝอยนะครับซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะมีมาให้แค่แบบเดียวนะครับแต่ตรงเนี้ยมีให้เลือกถึงสี่หัวสี่แบบเลยนะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายสะพายครับ เอาไว้สะพายตอนพ่นนะครับก็จะมีให้สองอันด้วยกันนี่ฮะสะพายตรงเครื่องสะพาย แล้วก็เดินพ่นตามจุดที่แมลงอาศัยได้เลยนะครับเนี่ยครับมีให้สองชุด ครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายมากเลยครับเราทำการเติมน้ำ เนี่ยครับเราจะหมุนนี้ เพื่อทำการเติมน้ำ เนี่ยครับเราเติมน้ำไปในถังนี้ฮะ เติมน้ำในถังเสร็จปุ๊บเราก็ทำการปิด แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แน่นแน่นเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการปั๊มนะครับเอาลมเข้าไปในเครื่องนะครับ กดประมาณ สิบถึงยี่สิบ ทีนะฮะ นะครับแรงดันก็จะขึ้นโชว์ครับว่าตอนนี้มีลมอยู่ในถัง เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อเอาไว้พ่นน้ำยานะครับก็จะมาลำเลียงตามสาย ตัวนี้ก็จะเป็นสาย พี วี ซี ครับมีความหนาแน่นแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับสามารถใช้งานได้นานนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวทองเหลืองนะครับสนิมไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการพ่นให้ดูนะครับ นะครับเราก็สามารถปรับได้สี่ระดับครับ มีสี่จุดอันนี้เราใช้แบบพ่นละอองฝอยนะครับ แล้วก็พ่นตามที่จุดที่ยุงแมลงรวมถึงแมงสาบอาศัยนะครับ นะครับพ่นพ่นพ่น แล้วก็ผสม น้ำยา น้ำยาก็แล้วแต่นะครับมีพ่นกำจัดยุงก็ใช้น้ำยากำจัดยุงพ่นกำจัดแมงสาบก็ใช้น้ำยากำจัดแมงสาบนะครับลงในแท้งแล้วก็ผสมกันนะฮะแล้วก็พ่นตามจุดที่แมลงอาศัย เนี่ยครับจะพ่นเป็นละอองฮะเนี่ยฮะ พ่นไปตามจุดที่ แมลงสาบแมลงคลานอาศัยนะครับตามพื้นตามผนัง ตามท่อพวกนี้ครับก็จะสามารถกำจัดแมลง ได้นะครับ ก็พ่นไปตามจุดที่แมลงอาศัยอยู่นะครับ พ่นกำจัดแมลงตามจุดที่แมลงอาศัยนะครับ ครับผมเครื่องตัวนี้ก็นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ สำหรับลูกค้าก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ